ซื้อกล้องในงานกล้องกับซื้อกล้องออนไลน์เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้มาอธิบายให้ฟังกันครับเริ่มแรกเลยนะครับกับการซื้อออนไลน์นะครับซื้อออนไลน์เนี่ยก็จะมีส่วนลดต่างๆนะครับเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปน้ำเงินนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพวกโปรแบบว่า 8 8 9 9 10 10 อะไรแบบนี้นะครับก็มักจะลดในราคาที่แบบเท่ามือ 2 เลยนะแล้วถ้าเกิดออนไลน์มันถูกแบบนี้เรายังต้องไปงานกล้องกันอยู่ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าในงานกล้องก็จะมีความคุ้มค่าอีกแบบหนึ่งครับราคาก็จะเท่าๆกับมือ 2 เลย แต่สิ่งที่คุณจะได้ในงานกล้องก็คือพวกของแถมต่างๆครับในงานกล้องเนี่ยมักจะมีการแถมของแถมเมื่อคุณซื้อกล้องในเรทราคาต่างๆนะครับเมื่อรวมส่วนลดต่างๆ แล้วรวมกับของแถมแล้วเนี่ยมันก็จะถูกกว่าออนไลน์ครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่หาได้จากงานกล้องเท่านั้นเลยนะครับก็คือเรื่องการจับถืออุปกรณ์ต่างๆครับเขาจะมีอุปกรณ์มาวางเรียงให้เราลองเลย อยากใช้กล้องตัวนี้อยากใช้เลนส์ตัวนี้ ลองเดินถือถ่ายวิดีโอดูลองถ่ายภาพลองเอาแฟนไปเป็นแบบอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อออนไลน์เนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้แน่นอน แล้วก็บางตัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูแค่สเปคหรือดูรีวิวเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณไปงานกล้องคุณก็จะลองได้จับได้ใช้กล้องจริง ๆ ก่อนที่จะซื้อเลย และในวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคมที่กำลังจะถึงนี้นะครับก็จะมีงานกล้องงานแรกของปีแล้วนะครับนั่นก็คืองาน Zoom Camera Fair ครั้งที่ 14 นั่นเองครับผมจัดที่ชั้น M Gateway เอกมัยนะครับซึ่งในงานนะครับก็จะมีกล้องและเลนส์ของทุกค่ายทุกแบรนด์มาให้ลองกันเลยเลยครับผมแถมลดราคาหนักมากอีกด้วยนะครับใครที่กำลังจะจัดกล้องสักตัวเนี่ยผมบอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้ครับผมอย่าลืมนะครับ 22 ถึง 26 มีนา Zoom Camera Fair ครั้งที่ 14 Gateway เอกมัยครับ